สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เหนื่อยไหมครับ ยังอยู่ด้วยกันนะครับ โอเคครับ พี่น้องครับ วันนี้ บี บี ซี สถานีวิทยุ ของอังกฤษ รายงานว่า คนไทยห้าล้านคน ปรากฏตัวในท้องถนนทั้งประเทศ ปรากฏตัว ทั้งทั้งที่ ยิ่งลักษณ์ เพิ่งประกาศยุบสภา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราเกลียดยิ่งลักษณ์เหรอ ใช่ ใช่ แต่เราเกลียด เพราะเรารักบ้านเมือง เราไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวกับคุณยิ่งลักษณ์เราไม่มีอะไรโกรธกับคุณ คุณเป็นคนที่น่าสงสารมาก แต่สิ่งที่เราโกรธคุณเกลียดคุณก็คือ คุณไม่รู้เหรอ ประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ มันศักดิ์สิทธิ์งานบ้านเมืองมันต้องทำจริง คุณยอมให้เขาเชิดคุณมาเป็นนายกได้ยังไง ทั้งที่คุณมีสติปัญญาแค่นี้มันเรื่องอะไร พี่น้องครับ วันนี้ คงจำเป็นนะฮะเราต้องมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องถามเราเยอะแยะ เขายุบสภาแล้วนะ กลับบ้านเถอะ มานั่งร้องเหงื่อแตกหิว เป็นลมเป็นแล้ง ที่นั่งอยู่เนี่ยอยากวิดบึ้มเหรอหัวรุนแรงเหรอ อธิบายหน่อยสิ เขายุบแล้วทำไมไม่เลิก ตอบอย่างนี้ครับพี่น้อง ในทางนิติศาสตร์นั้นนี่นะครับ ผมถามพี่น้อง ในปีห้าสิบ พวกเราได้ลงประชามติ รับรองรัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบ ผมถามว่า อำนาจที่ใช้ลงประชามติรับรองรัฐธรรมนูญนั้น นั่นคืออำนาจอะไร เอาย้อนไปหน่อยก็ได้ รัชกาลที่เจ็ด พระองค์ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญ อำนาจที่ท่านพระองค์ทรงใช้พระราชทานนั่นคืออำนาจอะไร พี่น้องครับ นั่นคืออำนาจสถาปนา ระบอบการปกครอง เรียกเป็นภาษานิติศาสตร์ เขาเรียกว่าอำนาจจัดให้มีรัฐธรรมนูญ จัดทำรัฐธรรมนูญ บ้านเมืองทุกวันนี้ มันไม่ใช่ว่าเรามีปัญหา ว่าควรจะจำนำข้าวไหม ยิ่งลักษณ์ยืนยันว่าต้องจำนำ แล้วมีเสียงจำนวนมากไม่เห็นด้วย ยิ่งลักษณ์เลยยุบสภาเพื่อให้ประชาชนตัดสิน ว่าจะเอานโยบายทักษิณไหม อย่างนี้ โอเค อำนาจที่ยิ่งลักษณ์ยุบแล้วมอบให้เราใช้นั้น คืออำนาจจัดตั้งรัฐบาล แต่สิ่งที่เราไม่รับ ในวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องนโยบายจะนำข้าว แต่เป็นเรื่องที่เรา บอกว่าพอกันที ไอ้ระบอบการปกครองที่เลือกตั้งแล้วทำเหี้ยได้ทุกอย่างนี่กูไม่เอาอีกแล้ว ระบอบการปกครอง ที่เอาระบบผู้แทน มายึดครอง บังคับให้สสสังกัดพรรค เอาเงินทักษิณ ไปซื้อสส ไปเปิดสาขาพรรค ยังกับเซเว่นอีเลฟเว่น แจกสินค้าประชานิยมยังกับโปรโมชั่น อ๋อ เพิ่งจบเหรอ เพิ่งจบเหรอเอาเงินเดือนหมื่นห้าบัณฑิต อ๋อนั่นอีกรายหนึ่งยังไม่มีรถรถคันแรก อ๋อนั่นเกษตรกรจำนำข้าวหมื่นห้า มีอะไรอีก เขาเห็นราษฎร เป็นกบ เป็นคนขอทานที่เขาจะโปรยทานให้ เขาเห็นราษฎรเป็นกบเขาเอาระบบผู้แทนมาใช้แบบกบกบ เขาเอาขังสสเลือกคนที่กว้างขวางในพื้นที่มาใส่เสื้อไทยรักไทย เสร็จแล้ว ก็กลายเป็นควายให้เขาใช้ ต่อให้เลือกสามร้อยเสียงห้าร้อยเสียงมันก็มีอยู่เสียงเดียวคือเสียงทักษิณ คือเสียงทักษิณ ระบบผู้แทนที่ไม่มีเสรีภาพอย่างนี้ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยต้องมีระบบผู้แทนไม่เถียง แต่มันต้องขับเคลื่อนด้วยความคิดความเคลื่อนไหวที่เป็นประชาธิปไตยด้วย มันถึงจะเป็นประชาธิปไตย มีแต่ผู้แทนแต่ถ้ามีความคิดเผด็จการมันก็เป็นระบบเผด็จการพี่น้อง มีกับเป็นมันไม่เหมือนกัน มีผู้แทนคือมีเลือกตั้ง แต่เลือกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ผู้แทน มันเป็นเหี้ยก็ได้ มันเป็นทาสให้เขาใช้ก็ได้ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่เราต้องการ ก็คือการ ปรับระบอบการปกครอง ให้มันมีเสรีภาพ ผู้แทนของเราต้องไม่ถูกบังคับ ให้เป็นทาสของพรรค ทำอะไรต้องคิดถึงพวกเราว่าพวกเราจะชอบหรือไม่ชอบ ไม่ใช่เห็นการชนะเลือกตั้งเป็นการได้สัมปทานประเทศเห็นพวกเราเป็นกบ เอา อาหารเอาประชานิยมไปแล้วสี่ปีโผล่มาใหม่ นั่นไม่ใช่ ระบอบประชาธิปไตย นั่นคือ ระบอบเผด็จการ อันพี่น้องสิ่งที่เราต้องการก็คือการปฏิรูปการปกครอง สิ่งที่ปูหยิบยื่นให้ ก็คือการเปลี่ยนรัฐบาลภายใต้ระบอบเผด็จการ เปลี่ยนยังไงมันก็เป็นเผด็จการกูไม่เอาอีกแล้วนี่ต่างหากคือจุดที่เราไม่หยุด พี่น้องครับ ผมฝากไว้ตรงนี้เลย สิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ ผมเป็นสสรร่างรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ด้วย สิ่งที่ผิด แล้วเกิดผลให้ประเทศชิบหายจนบัดนี้เกิดวันนี้เนี่ย ก็คือการบังคับให้สสสังกัดพรรคการเมืองสส ถ้าพรรคไม่ส่งลงสมัคร คุณก็อด เสร็จแล้วยังแถมเก้าอี้บัญชีรายชื่อ ให้ทักษิณเลือกคนมาเป็นเสียงในพรรคอีก เพราะฉะนั้นนะระบบ ขังสสไว้ในพรรคจนกลายเป็นควายในพรรคนี่ต้องเลิกไม่เลิกนี่ประเทศชิบหายไปอย่างนี้แน่นอนต้องเลิก ต้องเลิกตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะพี่น้องทางบ้าน ที่นั่งอยู่นี่ ไม่ใช่คนบ้าคลั่งไม่ใช่คนหัวรุนแรงไม่ใช่คนอยากเวทบึ้ม เป็นคนที่เล็งเห็น ว่าระบอบมันต้องแก้ พี่น้องทางบ้าน จงเปลี่ยนจงแปลงร่างจากราษฎรมาเป็นประชาชนเหมือนที่นี่ อย่าเป็นแค่คนเสียภาษีอย่าเป็นแค่คนเกียรติเกณฑ์ทหาร คุณมีสิทธิเข้าใจไหม มีสิทธิ จงมาที่นี่นี่คือประชาชน นี่คือประชาชน พี่น้องครับ เขาว่าพวกเราเป็นเสียงข้างน้อย คนทั้งประเทศมีเป็นหกสิบเจ็ดสิบล้าน แค่นี้ถือเป็นเสียงข้างน้อย จริงเหรอ พี่น้องครับ ผมจำเป็นต้องเล่าเรื่องซ้ำนิดหนึ่งเพื่อจะได้เข้าใจ ในพระบัญญัติควบคุมอาคารมีกฎหมายตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ว่าตึกสูงที่อยู่ในริมถนนเนี่ยจะสูงขึ้นได้เท่าไหร่นี่นะครับ มันต้องถูกจำกัดโดยความกว้างของถนน เพราะถ้าถนนแคบ แล้วตึกขึ้นสูง คนมันก็จะอยู่เยอะรถมันก็จะติด สภาพคล่องของถนนก็จะเสีย โจทย์เป็นดังต่อไปนี้ ซอยประสานมิตรสุขุมวิท สร้างตึกสูงได้ ห้าชั้น ไม่เกินนั้นเพราะซอยมันกว้างแค่นี้ ครอบครัวชินวัตร เอาเงินไปฟาดหัวผู้ว่ากทม อนุญาตตึกสูงขึ้นไปได้สิบชั้น หลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม หายนะเกิดขึ้นแล้ว ต่อไปนี้สภาพคล่องในซอยประสานมิตร จะ แออัด เคยออกจากบ้านเจ็ดโมงต่อไปนี้ต้องออกตีห้า เคยกลับเข้าบ้านหกโมงต้องกลับถึงสองทุ่ม นี่คือความเสียหายใช่ไหมพี่น้อง ผมถามว่า คนในซอยประสานมิตรห้าพันคน กฎหมายรับรองว่า ถ้ามีคำอนุญาตให้อาคารที่ผิดกฎหมายผู้เสียหายสามารถเอาคำอนุญาตนั้นไปให้ศาลปกครองเพิกถอนได้ เอาละ ผู้เสียหาย ใครคือผู้เสียหาย จำเป็นหรือไม่ ที่ต้องทั้งห้าพันคนไปฟ้องศาลพี่น้องผมถาม จำเป็นไหมครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น ประโยชน์ส่วนรวมคือความคล่องของถนนในซอยประสานมิตรนั้น คนทั้งห้าพันคนมีคนละหนึ่งส่วน ฟ้องคนเดียวก็ได้พี่น้อง ฟ้องคนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยืนขึ้นทั้งห้าพันคน ซอยประสานมิตรต้องการประชาชน คนที่เห็นประโยชน์ส่วนรวม คนที่ไม่กลัวชินวัตร คนที่ยืนขึ้นมาเพื่อกล้าใช้สิทธิ์ของตน ยืนคนเดียวก็จะยืน นี่แหละครับประชาชนนี่นะฮะนั่งอยู่นี่ทั้งหมดนี่คือประชาชน เป็นคนที่ไม่ต้องมองไปข้างๆตัวแบบเฮ้ยใครเอาบ้างวะ ใครเอาบ้างวะ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องถามว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็กูจะสู้อ่ะมีปัญหาไหม เพราะฉะนั้นพี่น้องทางบ้านฮะเลือกเอา จะเป็นแค่ราษฎรในซอยประสานมิตร อยู่ในซอยที่อาอัดรถติดไปไหนไม่ได้ หรือจะเป็นประชาชน รวมกันใช้สิทธิ์ เอาตึกของชินวัตรนี่ลงมาให้ได้ เลือกเอาครับ ท่านจะเป็นแค่ราษฎรเห็นประโยชน์อยู่แค่ในรั้วในบ้านในโฉนด กินขี้ปี้นอนอยู่ในบ้านไปทำงานหาเงินถ้าเป็นแค่นั้นนะครับอย่ามาว่าพวกผมเป็นเสียงข้างน้อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เสียงข้างน้อยหรือเสียงข้างมาก นี่คือทางเลือก ว่าจะเป็นประชาชนหรือเป็นราษฎร จะเป็นกบ หรือเป็นเจ้าของประเทศ เท่านั้น ไม่ใช่เรื่องเสียงข้างน้อยข้างมากเลิก ถ้าท่านไม่เปลี่ยนความคิด ก็นอนอยู่กับบ้านต่อไป แต่ไม่ต้องมาว่าพวกเรา ขอความกรุณาขอความเข้าใจ มองให้ไกลไปจากรั้วมองสายตาลูกหลานมันจะอยู่ยังไง เปลี่ยนวิญญาณของท่านมาเป็นประชาชนร่วมกับเรา โอเคครับ สองส่วนแล้วนะฮะ ยิ่งลักษณ์ยุบสภานั้นเป็นการให้เราใช้อำนาจตั้งรัฐบาล แต่เราไม่ยอม เพราะเราต้องการ ได้อำนาจสถาปนาระบอบการปกครองใหม่ อย่าให้มันเหี้ยซ้ำซากแบบนี้ ข้อที่สอง เราได้บอกไปยังพี่น้องทางบ้าน หรือญาติทั้งหลายทางบ้าน ว่าอย่ามาว่าเราเป็นเสียงข้างน้อย มองตัวเองแล้วส่องกระจกให้ดี ว่าท่านมีทาสประชาชนอยู่หรือไม่ หรือเป็นแค่คนอาศัยประเทศอยู่ ไม่ต้องมาว่าเรา ข้อที่สามนะผมจะจบ ผมอยากจะบอก ส่งสารไปยังผู้สื่อข่าวนานาประเทศ ว่าที่เห็นอยู่นี้ ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างประชาธิปไตยกับอำมาตย์ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ พลเอกเปรมไม่เกี่ยว อำนาจระดับบนทั้งหลายไม่เกี่ยว ไม่มี แล้วยิ่งลักษณ์ระบอบทักษิณก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย มันคือเผด็จการแปลงร่าง เพราะฉะนั้นอย่า นี่ไม่ใช่ การต่อสู้ระหว่างประชาธิปไตยกับ อำมาตย์ ข้อที่สอง นี่ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างประชาธิปไตยกับกบฏ เราไม่ใช่กบฏ เราต่างหาก ที่เป็นประชาชน ที่ถูกขโมยถูกยักยอกอำนาจของเราไป มันพวกนั้นคือกบฏเราต่างหากที่กำลังจะเอาอำนาจของเราคืนมา นี่คือจุดที่สองที่ต้องยืนยัน ฝรั่งก็จะถามว่า and then who are you? What's the matter? ตอบไปเลยครับ นี่คือการต่อสู้ ระหว่างประชาชนกับคนทรยศ มันทรยศเรา นี่ต่างหาก ฝรั่งงง คนทรยศฝรั่งเรียก traitor ความผิดฐานทรยศคือ treason treason หมายความว่าผู้ที่ทรยศต่อคำสัตย์สาบาน ที่ให้ไว้ต่อส่วนรวม ยิ่งลักษณ์และสสและทักษิณทั้งหมดที่ครองอำนาจทุกวันนี้ พวกคุณสาบานปฏิญาณตัวไว้ยังไงต่อหน้าในหลวงหรือพระบรมฉายาลักษณ์ คุณบอกว่าคุณจะซื่อสัตย์สุจริต แล้วคุณซื่อไหม คุณซื่อสัตย์ไหม พี่น้อง นี่ไม่ใช่เรื่องว่า เป็นอธิบดีกรมโรงงานออกใบอนุญาตโรงงานโดยผิดกฎหมายโดยทุจริตนะครับ นั่นมันเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายโดยทุจริต แต่ที่เราบอกว่ายิ่งลักษณ์ทักษิณสสเพื่อไทยทรยศเนี่ย มันไม่ใช่อำนาจตามกฎหมายมันอำนาจของเรา เอาอำนาจของเราไป แล้วมันใช้เพื่อตัวมัน ตรงนี้ ตรงนี้พี่น้อง ตรงนี้ เอาอำนาจของเราไปนิรโทษ ตัวเอง ล้างคดีตัวเอง เอาอำนาจของเราไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจ โทรศัพท์จนร่ำรวย ขึ้นมาโดยไม่ชอบถูกศาลยึดไป สี่หมื่นหกพัน กว่าล้าน นี่ก็ทรยศ เอาอำนาจพวกเราไปตรากฎหมาย นิรโทษให้พี่ชาย นี่ก็ทรยศ เอาอำนาจของเรา ไปต้มยำแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้สภาให้วุฒิสภากลายเป็นเครื่องมือเป็นผัวสภาผัวสภาเมีย นี่ก็ทรยศ อำนาจของเราทั้งนั้นที่มันใช้ในการทรยศ บอกฝรั่งมันอย่างนี้ ว่าเราถูกทรยศ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ยืนยันครับ เราไม่ได้การต่อสู้ครั้งนี้ ไม่เกี่ยวกับอำมาตย์ การต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องล้มล้างรัฐธรรมนูญ การต่อสู้ครั้งนี้ เป็นการยืนหยัดของประชาชน ที่จะเอาอำนาจของตนเองคืนมาเราสร้างรัฐธรรมนูญ ที่มันเป็นประชาธิปไตย กันตัวเหี้ยได้จริงๆเราต้องการอันนี้เท่านั้น อันนี้เท่านั้น แค่นี้จริงๆเราต้องการตำรวจที่เป็นมือกฎหมาย ไม่ใช่มือรีดไถหรือมือโปรยตะไบแย่งแย่งแกล้งเราเราต้องการอย่างนั้น มันผิดตรงไหน ฝรั่งทั้งหลายนักข่าวทั้งหลาย พวกคุณ เห็นตาแว่นตาของคุณ แต่โปรดดูความเป็นจริงที่มันเป็นถนนเป็นตัวเป็นๆว่าบ้านคุณเคยมีไหม เคยมีไหม ไม่เคยเล่นการเมืองเลย พูดจาผิดๆถูกๆแล้วได้เป็นนายก อเมริกาเคยได้ผู้นำอย่างนี้ไหม อังกฤษเคยได้ไหม มันทรยศ มันมอบคนโง่มาเป็นนายกให้เราเรารับไม่ได้เท่านั้นเอง บ้านอื่นเมืองอื่นมีไหม สภาออกกฎหมาย ให้เจ้าของพรรคพ้นคดีคอร์รัปชันอังกฤษมีไหมอเมริกามีไหมญี่ปุ่นมีไหม เปิดตาขึ้นมาดูความเป็นจริง ว่าพวกเราเจ็บเราแค้น แต่เรายังนั่งยังร้อน ทิ้งบ้านทิ้งช่องมาสิบวัน แต่สายตาเรายังมุ่งมั่น เราคิดถึงรอยยิ้มของลูกหลานของเราเราถึงนั่งอยู่นี่ We are the people don't you know เราคือประชาชน ไม่รู้เลย ท่านพี่น้อง วันนี้ ลองตั้งชื่อนะครับ ผมว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมชื่อที่เหมาะที่สมที่สุดก็คือวันประชาชน ประเทศนี้มีเจ้าของแล้ว มีอนาคตแล้ว พี่น้องยืนหยัดครับขอบคุณ